ตรงนั้นยังไม่มีใช่ไหมครับเท่าที่ผมทราบ
ไม่ได้ถูกทำเอาไว้แบบนั้นครับอาจารย์
ครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยครับเชิญครับอาจารย์
เรียนอาจารย์เพิ่มเติมครับในเรื่องของค่าความดันเนี่ยใน template ที่อย่างที่อาจารย์วสันต์นำเรียนไปเนี่ยยังไม่มีนะครับแต่ในการเก็บข้อมูลเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัว visit ที่มารับบริการที่สถานบริการหรือคัดกรองเนี่ยเรามีค่าความดันอยู่แล้วนะครับ
อืมอืมใช่
การที่จะคิดตรงนี้ออกมาเนี่ยครับมันก็ต้องมีหลักเกณฑ์อย่างที่กรมกองพยายามที่จะบอกว่าต้องมีหลักเกณฑ์วิธีคิดนะครับคิดในกลุ่มER ไม่ ER อะไรแบบนี้ครับปัจจุบันยังไม่ได้มีการคิดหลักเกณฑ์ตรงนี้ออกมาก็เลยยังไม่ได้ทำครับคราวนี้อีกประเด็นหนึ่งนะครับจากที่ประชุมตั้งแต่ช่วงบ่ายขึ้นมาเนี่ยนะครับผมนั่งฟังอยู่ตลอดตั้งแต่เช้านะฮะมันก็จะมีประเด็นเรื่องของ
อืม
authen ที่บอกว่าทำไมต้องทำ authen แล้วทำไม ค่าความดันเนี่ยมันตกลง authen แล้วมันได้ข้อเท็จจริงหรือเปล่านะครับกับไม่ authen ได้ข้อเท็จจริงหรือเปล่ามันก็จะมีอยู่2กลุ่มครับที่เป็นค่าความดันจริงๆนะครับที่หน่วยบริการวัดจริงๆสำหรับหน่วยบริการที่ทำดีทุกอย่างนะอันนี้ชื่นชมนะครับแต่มันก็จะมีหน่วยบริการบางหน่วยนะครับที่ใช้วิธีการ ปรุงแต่งข้อมูลนะครับส่งข้อมูลในเรื่องของค่าความดันในเรื่องของการคัดกรองเข้ามา เพราะฉะนั้นถ้ามองเรื่องของความน่าเชื่อถือของค่าความดันโลหิตนะครับในการที่จะใช้เนี่ย ผมมองว่าควรจะเป็น visit ที่หน่วยบริการถ้าอาจารย์จะเอามาเฉลี่ยนะครับ ก็สามารถทำได้แต่อย่างที่บอกครับต้องมีหลักเกณฑ์ว่าเราจะเอา ER หรือไม่เอา ER อะไรแบบนี้ครับเพราะว่า ER ก็มีปัจจัยอื่นๆเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับอาจารย์ครับ
จะเรียนถามว่าข้อมูลที่ทางหน้างานส่งมาให้กับ SCC เนี่ย เราบอกได้ไหมครับว่าเป็นข้อมูลที่คีย์เข้ามาหรือ auto หมายความว่ามัน auto ส่งมาโดยตรงจากเครื่องเลยวัดได้เท่าไหร่ส่งขึ้นมาเข้าแฟ้มเลยอะไรอย่างนั้นนะ มันแยกได้ไหมครับความน่าเชื่อถือมันต่าง
ปัจจุบั นมันมีทั้งที่เป็น IoT อย่างที่อาจารย์ต้องการนะฮะว่า บางซอฟต์แวร์นะครับเขาก็รับข้อมูลจากตัวอุปกรณ์ IoT เครื่องวัดความดันอัตโนมัติอะไรแบบนี้เข้ามานะครับซึ่งถามว่า register ไว้ไหมในแฟ้มไม่ได้ register ครับอาจารย์แต่ว่าอย่างที่เราทำกับคุณหมอฟงนะฮะอาจารย์อรรถเกียรตินะครับกับเรื่องของพวก smart อสมเนี่ยก็จะมีในเรื่องของ อุปกรณ์ IoT เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยก็มีครับที่ส่งเข้ามาโดยตรงนะครับ ในส่วนของผ่าน service ตรงนั้นเนี่ยจะเป็นชัดๆเลยครับว่าจากอุปกรณ์แต่ถ้าจากแฟ้มข้อมูลเราไม่มี field แยกครับว่าอันไหนมาจากระบบที่เป็น auto ที่เป็น IoT นะครับหรืออันไหนที่มาจาก manual ที่คนคีย์เองแล้ว คีย์สุ่มเข้ามาหรือ SQL ส่งเข้ามาอะไรแบบนี้ครับยังไม่มีตัวแยกที่ชัดเจนครับอาจารย์
ครับมีอนาคตมีจะรองรับตรงนี้ไหมครับเพราะว่ามันมีแอปออกมาเยอะครับแล้วต่ออีกหน่อยก็คงส่งกันทางแอปเพราะฉะนั้นตรงนั้นเนี่ยมันสามารถที่จะเก็บเข้าแฟ้มได้เลยหรือเปล่าหรือเราจะมีระบบอะไรที่จะกรองข้อมูลเหล่านี้ครับ ครับฝากอาจารย์ทั้งสองท่านเลยครับ ขอบคุณครับ
ครับผมครับอาจารย์ก็ผมให้ข้อมูลเพิ่มเติมสำหรับที่ประชุมเนาะ ที่อาจารย์สมเกียรติ request เรื่องของผู้ป่วยรายใหม่ความดันนะครับตัวเลขป่วยรายใหม่ความดันในปี 66 ตอนนี้ตัวเลขอยู่ประมาณ 700,000 ในภาพรวมนะครับ ส่วนการติดตามยืนยันนะครับ ที่ทางคุณปูรายงานไปก็มีตัวเลขอยู่ประมาณ 50,000 กว่าๆนะครับอันนี้ก็เป็นภาพที่ มากันคนละ base นะครับ base ติดตามยืนยันกับป่วยรายใหม่ที่รวมจากทุก base เลยนะครับ ก็เห็นตัวเลขว่ารายใหม่ในปีอยู่ประมาณ 700,000 รายของผู้ป่วยความดัน ส่วนเรื่องของหน่วยงานที่ถ่ายโอน 100% ผมขอยกตัวอย่างจังหวัดขอนแก่นกับจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ถ้าดูเปอร์เซ็นต์การคัดกรองแล้วก็ช่วงเวลาที่คัดกรองเนี่ยจะเห็นว่าทั้งสองจังหวัดนะครับ ทั้งสองจังหวัดนะก็คือขอนแก่นกับร้อยเอ็ดเขตสุขภาพที่7เนี่ย มีการคัดกรองนะครับนะ อยู่ในช่วงไตรมาสที่1กับ2นะไตรมาสที่1กับ2อ่ะอยู่ประมาณ 60-70% นะครับ ส่วนไตรมาส 3 4เนี่ยก็ไม่ค่อยได้คัดกรองแล้วนะครับ ตัวเลขก็จะลดลงไป อันนี้ก็จะเห็นภาพนะครับว่า ไตรมาสที่1เนี่ย อันนี้ผมเนื่องจากว่ารพ.สต.เนี่ย 100% อยู่แล้วใช่ไหมครับ ก็จะเห็นภาพอยู่ว่า ไปเนี่ยก็คือคัดกรองอยู่ในไตรมาสที่1 52% ในไตรมาสที่2อีก 17% ก็เป็นตัวเลขอยู่ประมาณ 70% นะครับนะเขาทำในช่วงไตรมาส 1 2 ถามว่าแตกต่างกับจังหวัดอื่นๆไหมที่มีการถ่ายโอน บางส่วน 70% 80% 50% แต่2จังหวัดที่ผมเปิดให้ดูเนี่ยเป็นการถ่ายโอนรพ.สต. 100% นะครับเพราะฉะนั้นก็เห็นภาพว่า มีลดลงไปบ้างนะก็ต้องคอยติดตามดูนะครับว่าปีต่อๆไป 67 68 ตัวเลขจะลดลงไปอีกเปล่านะครับซึ่งเดิมเนี่ยจังหวัดพวกนี้ถ้าย้อนกลับไปดูที่ยังไม่ถ่ายโอนนะผมย้อนกลับไปดูของ จังหวัดร้อยเอ็ดปี64ฮะให้เห็นภาพเลยว่าร้อยเอ็ดสกรีนได้เท่าไหร่ นะครับตัวเลขของร้อยเอ็ดเนี่ยสกรีนได้ภาพรวมนะครับ 96% ครับ นะตอนที่ไม่ได้ถ่ายโอนนะปี64แล้วก็ปี65ช่วงรอยต่อ นะก่อนที่จะถ่ายโอนตัวเลขก็ยังได้เยอะอยู่นะครับนะตัวเลขขึ้นมา 96ฮะ แล้วก็ไตรมาสแต่ละไตรมาสแรกเนี่ยเขาอัดไป 90% แล้ว นะช่วง3 เดือนแรกนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าเรื่องการถ่ายโอนมีผลไหมก็ต้องยอมรับว่ามีผลแต่ว่าก็ค่อยๆ ขยับลงไปนะก็เท่าที่ทราบก็น้องๆในพื้นที่ก็บอกว่าตอนนี้ก็ จะดูว่าทำตัวไหนแล้วได้งบประมาณก่อน เป็นเกณฑ์นะครับส่วนทำตัวไหนแล้วได้ผ่านตัวชี้วัดเอาไว้ที่หลังนะอันนี้เท่าที่คุยกับน้องๆ
ขอบคุณอาจารย์วสันต์นะครับ คือถ้าเกิดว่าผู้ป่วย hypertension รายใหม่เนี่ย700,000ต่อปี นะครับ แต่เป็นที่คุณปูเสนอมาเนี่ย50,000ก็แปลว่าส่วนใหญ่เนี่ย วินิจฉัยในโรงพยาบาลใช่ไหมครับ ไม่ใช่วินิจฉัยจากการคัดกรอง ถูกไหมมันต่างกันเยอะมากเลยฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนั้นเนี่ยการที่เราคัดกรองเราได้มากแค่50,000ในขณะที่ทั้งหมดตอนนี้ตั้ง700,000นะครับ เพราะฉะนั้นที่เราทำ Hospital BP ก็เป็นทางที่น่าจะเป็นอยู่แล้วอ่ะ เพราะปกติมันก็จะวินิจฉัยตรงนั้น แต่ขณะที่เราได้คนไข้700,000จากส่วนใหญ่นะครับที่มาจาก in hospital ใช่ไหม diagnosis walk in นะพูดง่ายๆที่คุณปูเสนอตรงนั้นนะ เราก็ยังตกอยู่พอสมควรเลยนะครับ เพราะมันก็ยังไม่ครบอ่ะพูดง่ายๆในแง่ตรงนี้ ครับขอบคุณครับอาจารย์วสันต์
เสียงไม่มาอาจารย์ปิดไมค์อยู่ครับ
ครับ มีไหมครับคำถามจากในห้องซูมยังเหลืออยู่ประมาณ150ท่านจาก300เมื่อเช้า นะครับ แล้วก็ไม่ทราบใน Facebook Live มีหรือเปล่าทางกองช่วยตรวจสอบด้วยครับ
ในพอดี Facebook Live หลุดไปอาจารย์เขาเพิ่งเข้ามากันใหม่ได้ประมาณสัก100กว่าแล้ว ตอนแรกตอนที่อาจารย์พูดอยู่ตอนแรกอ่ะมันมีอยู่ประมาณ7-8สักประมาณเนี้ยประมาณ700-800พอดี
โอเค
Facebook สงสัยได้เวลาราชการหลุดไปก็เข้าเดี๋ยวตอนนี้เพิ่งเข้าใหม่ค่ะ
ผมรันคำถามที่ทิ้งไว้อาจจะเป็นเรื่องประเด็นสำคัญอีกประเด็นหนึ่งนะครับในช่องแชทก็คือเรื่องของ Data Collect นะครับผมยืนยันเนาะถ้าทำถูกวิธีผมย้ำนะถ้าทำถูกวิธี ข้อมูลเนี่ยถูก แก้ไขได้จริงคือลบออกได้จริงนะครับในกรณีที่วินิจฉัยผิด แต่ปัญหาที่เราเจอส่วนใหญ่ก็คือทำไม่ถูกวิธีนะครับอาจารย์วสันต์ก็พยายามเน้นย้ำว่า Data Collect ต้องทำอย่างไรบ้างต้องมีกระบวนการต้องมีการรีเช็คข้อมูลอย่างไรบ้างนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ผมเชื่อว่าแอดมินจังหวัดนะครับเกือบทุกจังหวัดทำเป็นหมดแล้วนะครับท่านใดที่ยังประสบปัญหาว่าทำแล้วไม่ลบนะครับ ลองปรึกษาที่แอดมินที่ดูแลระบบของข้อมูลนะครับ HDC ของจังหวัดท่านได้เลยนะครับ ในส่วนในเรื่อง Authen ก็คงน่าจะหมดปัญหาเนาะว่า จะจ่ายยังไงอะไรต่างๆคงต้องรอทางกองประสานกับทางสปสช.เนอะและกองน่าจะมาตอบทีหลังอีกประเด็นหนึ่งที่มีคำถามอยู่ในเรื่องของเขตเมืองนะครับอันนี้ก็เป็นปัญหาคลาสสิกมากๆเลยว่า เวลาที่เขาไปรับบริการนะครับที่เป็นเอกชนแล้วไม่ส่งข้อมูลเนี่ยมันก็จะเกิดปัญหาว่าเราตกตัวชี้วัดไปตรวจแลบอะไรต่างๆเราไม่สามารถเอากลับมาคีย์ได้ก็อย่างที่บอกครับถ้าเมื่อไหร่กระทรวงสาธารณสุขอันนี้พูดแบบเต็มปากเลยเนาะจะหลุดจากระบบแล้วนะครับประกาศสักทีครับว่าหน่วยบริการสาธารณสุขต้องส่งข้อมูลให้กระทรวงสาธารณสุขเราจะไม่มีปัญหาในเรื่องของ โอนถ่ายอะไรต่างๆเลยครับถ้าประกาศตรงนี้ได้นะครับต้องยอมสละตัวเองบ้างนะครับในบางเรื่องนะครับถ้าประกาศได้เนี่ยผมเชื่อว่าข้อมูลกระทรวงสาธารณสุขน่าจะดีขึ้นนะครับในเรื่องของ การเต็มเม็ดเต็มหน่วยของหน่วยบริการที่ส่งนะครับเขตเมืองเราก็จะได้เข้ามาด้วยนะครับเอกชนเราก็จะได้เข้ามาด้วยนะครับนอกสังกัดเราก็จะได้เข้ามาด้วยนะครับแต่ข้อมูลจะเป็นจริงเป็นเท็จก็ขึ้นอยู่กับหน่วยบริการนะครับแล้วก็การที่จะต้องมีระบบของการออดิตนะครับสำหรับหน่วยบริการที่อาจจะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของจัดสรรงบประมาณอาจจะต้องจัดทีมตัวออดิตเรื่องข้อมูลหรือแม้กระทั่งกรมกองที่เราทำตัวชี้วัดนะครับทางคุณปูก็มีการลงไปตรวจเยี่ยมเหมือนกันนะก็ถือว่าเป็นการออดิตประเภทหนึ่งแต่เรายังไม่มีบทลงโทษเนาะกรณีที่ ทำผิดจริงๆ เหมือนของฝั่งสปสช.เนาะก็มีการยุบไม่จ่ายหรือว่า pending อะไรต่างๆตรงนี้นะครับในส่วนของกระทรวงก็คงอาจจะไม่มีบทบาทถึงขนาดนั้นนะครับแต่ถ้ามีได้เนี่ยผมเชื่อว่าดีนะครับในส่วนของตัวชี้วัดปี67ผมขออนุญาตไปแบบเร็วๆเพราะผมหมดเวลาแล้วนะ ก็ เบื้องต้นในการที่จะปรับนะครับในการที่จะปรับอะไรต่างๆเนี่ยก็คงต้องประสานกับทางทีมศูนย์เทคนะครับเพราะว่าทั้งอาจารย์วสันต์เองนะครับตอนนี้ท่านก็ หมดวาระนะครับเกษียณอายุในวันที่2ผมเองก็ลาออกนะครับแต่ถามว่าอาจารย์วสันต์น่าจะเป็นทีมที่ปรึกษาให้ทางศูนย์เทคอยู่แล้วนะครับแล้วก็ทางกอง NCD ก็คงปรึกษาอาจารย์วสันต์ได้ส่วนผมเองออกนอกระบบแล้วเนี่ยก็ถ้าสะดวกก็จะให้คำปรึกษาแล้วกันนะครับตัวชี้วัดปี67หากจะปรับอะไรอย่างเช่นกรณีที่ผมให้คำแนะนำไปในเรื่องของ template ในเรื่องของความดันเนี้ยอันนี้คือสิ่งสำคัญเนาะว่าอาจจะต้องไปชี้แจงในเรื่องของการบันทึกข้อมูลที่หลายๆคนในตัว แชทของตัว Zoom เองเนี่ยถามอยู่ว่าจะมีการชี้แจงไหมเรื่องของการบันทึกข้อมูลต่างๆอันนี้ก็เห็นว่ามันก็มีประโยชน์แต่ว่าก็ต้องเลือกว่า แต่ละสถานบริการใช้แอปพลิเคชันตัวไหนเพราะวิธีการบันทึกข้อมูลแต่ละแอปไม่เหมือนกัน นะครับอาจจะทำในเฉพาะแอปใหญ่ๆนะครับเพราะฉะนั้นตัวชี้วัดสำคัญต่างๆนะครับอย่างที่คุณปูบอกก็คือปีหน้าอาจจะยังมีการปรับเปลี่ยนน้อยมากนะครับก็รอดูต่อไปนะครับก็ทางศูนย์เทคก็อาจจะออกตัวเวอร์ชั่นใหม่ของตัว HDC ขึ้นมาคู่ขนานไปกับตัวเก่าซึ่งทราบว่าทางศูนย์เทคเนี่ยยังใช้เป็นคู่ขนานนะครับก็จะดูได้ทั้งตัวเก่าและตัวใหม่อันนี้อยากให้อาจารย์วสันต์ พูดสักนิดหนึ่งว่าตัวเก่ากับตัวใหม่มันจะมีอะไรที่มันต่างกันไหมแล้วก็ตัวชี้วัดของทาง NCD มันจะไปอยู่ตรงไหนนะครับอะไรต่างๆตรงนี้นะครับก็สำหรับผมเองคงขออนุญาตขอตัวก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวต้องเดินทางนะครับขออภัยด้วยนะครับหมดเวลาครับขอบคุณครับ
อาจารย์ไพบูลย์นะคะ แต่ว่าถึงจะออกไปจากสปไปอยู่ที่อื่นแล้วก็ยังต้องมาช่วยงาน NCD อยู่นะคะ ในเรื่องของ NCD คลินิกเรายังมีพันธะ <laughs> อาจจะต้องมีไม่ใช่ออกไปแล้วไปเลยเนาะยังคือยังไงก็ต้องอาจจะต้องมาช่วยกันอยู่เหมือนเดิมนะคะ ขอบคุณอาจารย์ไพบูลย์นะคะ ส่วนอาจารย์วสันต์จะมีอะไรทิ้งท้ายฝากถึงแฟนคลับไหมคะ ต่อไปเราจะได้เจออาจารย์อยู่ในช่องทางไหนบ้างหรืออะไรยังไงเชิญค่ะ
โอเค ก็คำถามที่มาล่าสุดนะ Smart อสมจะเชื่อมกับ HDC ได้ไหม ก็ต้องเรียนเบื้องต้นว่าตอนนี้Smart อสมเราเชื่อมอยู่กับ Blue Book แต่ทำเรื่องเดียวเนาะ way เดียว หมายถึงเรื่องของคัดกรองผู้สูงอายุ 9 ด้าน ยังไม่ได้ทำเรื่องอื่น ก็โดยทางเทคนิคมันทำได้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอนาคตเนี่ยอาจจะเป็นแบบที่อาจารย์สมเกียรติอยากได้ก็ได้นะครับ ช่องทางในการเข้าถึงข้อมูลใน HDC ต้องเรียนให้ที่ประชุมทราบว่าปัจจุบันเนี่ยมันไม่ใช่มีเฉพาะ 43 แฟ้ม มันมีข้อมูลที่เป็น Input Data จากสิ่งอื่นๆเข้ามาด้วยนะครับ ยกตัวอย่างเช่นข้อมูลนักเรียนนะข้อมูลจากพม.นะครับเด็กขอรับเงินอุดหนุนนะครับ กรณีที่แม่ตั้งครรภ์แล้วก็ต้องการขอรับเงินอุดหนุน ข้อมูลแบบนี้ก็เข้ามาในระบบนะครับ มีแหล่งข้อมูลหลาย ๆ ส่วนนะเรื่องของการตรวจคัดกรองสายตานะจากระบบ vision นะข้อมูล e-claim จากสปสช.ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมะเร็ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การได้รับแว่นตา ข้อมูลแบบนี้ก็คืนกลับมาอยู่ในระบบ HDC ผ่าน API Service นะครับในอนาคตมีความเป็นไปได้หมดนะครับว่าจะเกิดการเชื่อมโยงกันมากขึ้น และก็แน่นอนว่าน้องๆHDC Gen ใหม่ก็คงจะ ใช้กระบวนการของการเชื่อมโยงข้อมูลที่อาจจะมาเร็วกว่าการส่งข้อมูลปกติ เข้ามาใช้แน่ๆ ซึ่งอันนี้ก็ ปัญหาที่ตามมาก็คือในแง่ของกฎหมายเรื่องของ Cyber Security แล้วก็ PDPA ที่เราต้องตรวจสอบแล้วก็ระวัง แล้วก็ช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาต้องขอไป พวกเราด้วยผมกับอาจารย์ไพบูลย์ก็พยายามช่วยกันในเรื่องของการแก้ไขปัญหาเรื่องของ Cyber Security กับ PDPA เพราะฉะนั้นการเข้าถึงข้อมูลโดยเฉพาะเรื่องของ Data Exchange เราต้องขอไป น้องๆสาธารณสุขทั่วประเทศเลยว่าเนื่องจากว่าเราต้องกวดขันเรื่องเข้มงวดการเข้าถึงข้อมูลในส่วนที่เป็นข้อมูลส่วนบุคคลเพราะฉะนั้นการทำอะไรที่ไม่ถูกต้องก็ต้องระวังการใช้ user password แล้วก็ user password เดียวใช้กันหลายๆคนอะไรเงี้ยเราก็บอกว่าพยายามให้จัดการเรื่องพวกนี้ให้หมดให้มีความปลอดภัยก็ต้องฝากด้วยผมก็จะอยู่ในระบบราชการนะอีกประมาณ10วัน25ก็ นัดประชุมกับทางกอง NCD ไว้ในเรื่องของ NCD Clinic Plus นะติดตามอีกรอบหนึ่งนะครับก็คงมีโอกาสได้เจอกันช่วงนั้นส่วนหลังเกษียณอายุราชการก็คงทำหน้าที่แบบที่อาจารย์ไพบูลย์บอกทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษาให้กับน้องๆเจน ใหม่ของทีม PTC แต่คงไม่ได้ทำหน้าที่ในการ develop หรือเข้ามาพัฒนาโดยตรงแล้วนะครับก็ปล่อยให้น้องๆรุ่นใหม่ได้พัฒนาฝีมือการทำ ส่วนตัว HTC ที่จะรันคู่ขนานเนี่ยคิดว่าก็คงใช้เวลาอีกสักประมาณ1ปี นะฮะ ขึ้นไปแหละคิดว่าจะรันคู่ขนานที่จะมีการปรับหน้าตาปรับเรื่องของ ภาษาที่การใช้งานนะครับให้มีความทันสมัยแล้วก็มีความปลอดภัยนะครับ เรื่องนี้ทางศูนย์เทคท่านผอ.นะครับอาจารย์สุรกเมธก็ยืนยันว่าเราจะ ทำต่อเนื่องไปนะครับก็คิดว่ากรมกองก็คงจะได้ใช้ประโยชน์พื้นที่ก็ได้ใช้ประโยชน์ต่อไปนะครับระบบคงไม่ได้ล่มหลังจากผมกับอาจารย์ไพบูลย์ออกจากราชการก็คือเกษียณอายุแล้วก็อาจารย์ไพบูลย์ลาออกนะฮะก็คงขอช่วยแล้วก็เฝ้าดูอยู่ห่างๆนะครับแต่ก็ยินดีนะครับสำหรับการให้คำปรึกษาถ้าไม่ว่าจะเป็น ของสมาคมของกองนะครับหรือว่าสครหรือจังหวัดที่ยังมีปัญหาก็ consult มาได้ตลอดยินดีครับยินดีรับโทรศัพท์แล้วก็ ช่องทาง Facebook นะครับ Inbox Messenger เข้ามาได้นะครับก็ยินดีครับก็ขออนุญาต ตอนนี้ครับ ขออนุญาตลาด้วยครับ
ค่ะขอบคุณอาจารย์ไพบูลย์อาจารย์วสันต์นะคะ ก็ถึงจะเกษียณแล้วแต่ก็ยังเป็นที่ปรึกษาอยู่นะคะ เรายังมีพันธสัญญากันอีกอยู่หลายงานไม่ว่าจะเป็น Registry Type 1ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ NCD คลินิกนะคะ ยังไงก็ต้องขอความอนุเคราะห์จากอาจารย์อยู่ดีนะคะ อาจารย์ยังเป็นที่ปรึกษาอยู่นะคะ แล้วก็โจทย์อีกอันนึงอะค่ะ อาจจะต้อง เรียนถามอาจารย์ว่าที่พื้นที่ถามว่าอนาคตมันจะมีการเราจะดูได้ใช่ไหมคะว่า ข้อมูลที่เข้ามาใน ADC อ่ะมันจะเป็นข้อมูลที่อยู่ในมันจะมีถ้าเกิดเข้าไปดูใน ADC มันจะดูได้ว่านอกกระทรวงกับในกระทรวงถูกไหมคะ อันนั้นต่อไปมันจะสามารถดูได้ หมายถึงว่ามันเสถียรแค่ไหนคะอาจารย์ในการที่จะดูว่า หลังจากที่เขาออกไปจากคือข้อมูลที่อยู่ในฐาน ADC ตอนนี้เป็นหน่วยงานที่อยู่ในสังกัดกระทรวงเท่านั้น หรือว่ามีส่วนหนึ่งที่ออกมาที่ออกไปแล้วส่งเข้ามาด้วยนี่มันพอที่จะดูได้ในอนาคตไหมคะอาจารย์ เปิดไมค์ อาจารย์ไม่ได้เปิดไมค์ค่ะ
อย่างนี้นะครับ ในระบบสาธารณสุขนะฮะผมเรียนเพื่อทำความเข้าใจว่าเราไม่ได้มีข้อมูลเฉพาะหน่วยงานในสังกัดกระทรวงสาธารณสุขเท่านั้นนะครับ ผมยกตัวอย่างเนาะ เราขออนุญาตดูรายโรงพยาบาลนะครับแล้วผมเลือกนอกสังกัดนะผมไม่ได้ดูในสังกัด ทีนี้เป็นเอาสังกัดทีละสังกัดนะครับ ขออนุญาตเป็นสังกัดอวก่อนอวอันนี้คือทบวงมหาวิทยาลัยนะครับที่มีการส่งข้อมูลอันนี้เป็นรายโรงพยาบาลนะเดี๋ยวจะลองเรียงข้อมูลให้ดูว่ามีโรงพยาบาลที่ส่งข้อมูลอยู่ ส่วนหนึ่งอันนี้ที่สังกัดอวนะครับอวนะครับแล้วก็ มีที่ ผมเอานอกสังกัดทั้งหมดเลยทีนี้ นอกสังกัดกระทรวงนะฮะเพราะฉะนั้นก็จะมีทั้งหมด ให้ดูนะครับ โรงพยาบาลราชพิพัฒน์นะครับเทศบาล นครศรีธรรมราชอันนี้เป็นของอบจนะครับนะแล้วอันนี้เป็นของมหาวิทยาลัยมหาสารคาม อันนี้ของลำพูนนะอันนี้อาภากรเกียรตินะครับอันนี้ของศรีราชาอันนี้ของค่ายวชิราวุธนะฮะ ของทหารของเซ็นทรัลปาร์คเห็นไหม คืออยากเข้าใจว่าข้อมูลในระบบ PTC มีเฉพาะข้อมูลในสังกัดกระทรวงนะครับมีทั้งเอกชนด้วยแล้วก็มีหน่วยงานของกลาโหมด้วยมีโรงพยาบาลค่ายเกือบทั่วประเทศที่ส่งข้อมูลเข้าระบบครับเพราะฉะนั้นมีหลายส่วนครับที่เราได้ประโยชน์จากการทำระบบ Health Data Center ขึ้นมาเห็นไหมฮะ โรงพยาบาลองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต นะเมื่อกี้นครศรีธรรมราชนะก็จะส่งข้อมูลเข้ามา แต่เรื่องคุณภาพข้อมูลเรื่องข้อมูลต่างๆก็อีกเรื่องหนึ่งครับประมาณนี้ เนาะเพราะฉะนั้นไม่ได้มีเฉพาะสังกัดกระทรวงนะ ของกทมตอนนี้เราก็มีอยู่ประมาณ10กว่าโรงพยาบาลนะครับในกทมก็สังกัดกรมการแพทย์กับสำนักการแพทย์กทมนะครับที่ส่งเป็นหลัก
พื้นที่มีประเด็นถามอาจารย์เพิ่มเติมไหมคะ น่าจะไม่มีแล้วนะคะตอนนี้
ค่ะ ตอนนี้นะคะก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา 4:50 น.นะคะ อันดับแรกขออนุญาตขอบคุณนะคะ ท่านอาจารย์วสันต์สายทองนะคะ รองผู้อำนวยการศูนย์เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขนะคะ ที่ได้เข้ามาชี้แจงนะคะ เรื่องของประเด็นของ HDC นะคะ แล้วก็ในช่วงสุดท้ายนี้นะคะ เมื่อกี้นะคะต้องขออภัยนะคะ ท่านผู้แทนจากสสจ.โคราชนะคะ ที่เอ่ยนามของท่านผิดนะคะ เป็นคุณธนัสมนนะคะ พานุพรพงศ์นะคะ ท่านเป็นนักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการพิเศษนะคะ หัวหน้ากลุ่มงานควบคุมโรคไม่ติดต่อและผู้พิการนะคะ จากสสจ.โคราชนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ ค่ะสำหรับในวันนี้นะคะ เวทีการประชุมนะคะ Update องค์ความรู้โรคเบาหวานโรคความดันโลหิตสูง ทิศทางการดำเนินงานด้านโรคไม่ติดต่อ และการประเมินผลปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 นะคะ ผ่านทาง Zoom Meeting และ Facebook Live Page กองโรคไม่ติดต่อนะคะ ก็ ขอจบการ present ใน นำเสนอในวันนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ท่านคณะกรรมการ ขอขอบคุณท่านคณะอาจารย์นะคะ วิทยากรนะคะ ที่ได้ให้ความอนุเคราะห์กับทางกองโรคไม่ติดต่อเป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็สำหรับ ในครั้งนี้นะคะ ก็จะขออนุญาตเชิญนะคะ รองผอ.นะคะ กองโรคไม่ติดต่อนะคะ คุณณัฐิวรรณพันมุงนะคะ ได้กล่าวขอบคุณท่านผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านค่ะ
ก็อันดับแรกก็ต้องขอขอบคุณท่านวิทยากรทุกท่านนะคะ ที่ยังบางท่านก็ได้ติดภารกิจออกไปแล้วนะคะ แล้วก็มีบางท่านที่ยังอยู่กับเรานะคะ อย่างเช่นอาจารย์วสันต์นี่ก็ยังอยู่กับเราจนเราจะปิดประชุมแล้วนะคะ ก็ขอบคุณพื้นที่ด้วยนะคะ ที่เป็นแฟนคลับกันเหนียวแน่นมากเลย เมื่อเช้ามียอดเข้าทาง Facebook Live อยู่ 1,600 นะคะ แล้วก็ทางซูมเต็ม 300 เราแตะเกือบ 2,000 คนก็เป็นสิ่งที่ทำให้ ส่วนกลางมีกำลังใจที่จะจัดเวทีแบบนี้นะคะ ก็คือ Update องค์ความรู้ให้กับพื้นที่ แล้วก็มีอะไรก็มาแชร์ แล้วก็เป็นช่องทางที่เราจะได้พบปะกัน แล้วก็มีการแชร์ปัญหากันใน ลักษณะการประชุมแบบนี้นะคะ ก็ขอบคุณมากๆสำหรับ ทุกท่านที่เสียสละเข้ามาตั้งแต่เช้าเลยนะคะ ถึงตอนนี้ยอดจะลดลงแล้ว แต่ว่าก็ถือว่ายังเป็นแฟนคลับที่เหนียวแน่นมากๆเลยค่ะ ก็ขออนุญาตปิดประชุมนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณอาจารย์ทุกท่าน แล้วก็ขอบคุณพื้นที่นะคะ ทุกๆแห่งเลยนะคะ มีอะไรผิดพลาดก็ต้องขออภัยเนาะ มีอะไรสื่อสารกันมา มีหลายช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นทาง Open Chat หรือว่าทาง ไลน์กลุ่ม แล้วก็ฝากทางสคลมาก็ได้นะคะ ทางกองยินดีรับฟังปัญหาค่ะ อะไรที่รับฝากไว้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องออนเทนเดี๋ยวจะประสานให้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะสำหรับทีมผู้จัดนะคะได้ฝากตัวความพึงพอใจนะคะ ได้ให้ทางผู้เข้าร่วมประชุมนะคะ ได้ร่วมประเมินนะคะ แล้วก็ส่งข้อเสนอแนะนะคะเข้ามานะคะ เพื่อให้ทางกองได้นำไปแก้ไขในครั้งถัดไปนะคะ ส่วนคำถามนะคะที่ทุกท่านถามนะคะ ทั้งจากทาง Facebook Live แล้วก็ทางห้อง Zoom นะคะ ที่ได้ถามขึ้นเวทีหรือที่ไม่ได้ถามขึ้นทางเวทีนะคะ ทางกองนะคะได้รวบรวมทั้งหมดนะคะ แล้วก็จะทำเป็นหนังสือเป็น Q&A นะคะ แล้วก็ส่งไปยังสครนะคะ แล้วก็เผยแพร่ทางหน้าเพจกองโรคไม่ติดต่อนะคะ ท่านสามารถติดตามได้จากหน้าเพจกองโรคไม่ติดต่อได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ